บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากดาวผ่องพรหมปัญญา คนต้นแบบการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพระราชดำริ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางในการบริหารการจัดการที่ดินและน้ำเพื่อทำการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ตอนนี้เขา มาทำเข้าโครงการตามแนวพระราชดำริก็ได้ หู้แนวทางหลายๆอย่างฮะก็เอามาปรับใจสิ่งไหนที่ว่ามันบ่ดีที่อย่างจะได้ก็เอามาปรับครับ
ดาวผ่องพรหมปัญญา หรือที่ใครเรียกว่าพ่อปิว อดีตเคยทำการเกษตรที่ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วเป็นหนี้ จึงหันมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน ด้วยการใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลัก สามารถลดต้นทุนการทำเกษตรให้กับพ่อปิวเป็นอย่างมาก
ทำแต่เกษตรเคมีอย่างเดียว ต้นทุนก็สูงครับซื้อแล้วก็พอมาคิด ค่าไร่ค่าบวกลบแล้วจะเสียค่าใช้จ่ายไปได้ด้านเคมีไปนักครับมาปรับใจพวก อินทรีย์ใจ ธรรมชาติอย่างพวกนี้ครับช่วยฮะ
จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อปิว ทำให้พื้นที่ทางการเกษตรมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เต็มไปด้วยแหล่งอาหาร และเป็นแหล่งสร้างรายได้จากภาคการเกษตรหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปี ไทยเบฟขอบันทึก ดาวผ่องพรหมปัญญา คนต้นแบบการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน